สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิตย์ วัชชัยนันท์ ท่านผู้ชมครับ มีความจริงอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้ นั่นก็คือ การที่เราสามารถรู้เท่าทันโรคที่เกิดขึ้นกับตัวเราได้ มันย่อมเป็นผลดีในด้านการให้การรักษาได้ทันท่วงที ไม่ปล่อยให้โรคมีอาการมากซะก่อนค่อยมาว่ากัน ตัวอย่างที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือ อาการไอเรื้อรังที่เกิดขึ้นกับคนเรานั้น มันอาจเป็นสัญญาณเตือนที่บอกให้ทราบว่า คนผู้นั้นตกอยู่ภายใต้ภาวะโรคหัวใจล้มเหลวขึ้นก็ได้ ท่านผู้ชมครับ ตามปกติแล้วเราทุกคนต่างมีประสบการณ์เกี่ยวกับการไอด้วยกันทั้งนั้น ทุกคนต่างมีโอกาสเกิดเป็นหวัด เป็นไข้หวัดใหญ่ หรือเป็นหลอดลมอักเสบ ในกรณีดังกล่าวเนี่ยคนเรามักจะไอ นะครับ นั่นเป็นการตอบสนองของร่างกายเพื่อพยายามกำจัดเอาเสมหะหรือของเสียออกจากปอดนั่นเอง เมื่อเสมหะถูกกำจัดออกทิ้งไปอาการไอก็จะหายไป แต่พอมาพูดถึงคนที่เป็นโรคหัวใจล้มเหลว เขาอาจมาพบเราด้วยอาการไอเรื้อรัง แถมมีอาการไอเป็นเลือดได้ คำถามจึงเกิดมีขึ้นมาว่า มันเป็นเช่นนั้นได้อย่างไร ท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นขอเรียนให้ท่านรับทราบถึงบทบาทของหัวใจและปอดกันซะก่อน ปอดของคนเรามีสองปอดมีสองข้าง สำหรับหัวใจของเรามีสี่ห้องนะครับ สองห้องบนสองห้องล่างแบ่งเป็นซ้ายขวา เลือดที่มีก๊าซคาร์บอนไดในปริมาณสูง มันจะไหลกลับเข้าสู่หัวใจห้องบนซีกขวานะครับ จากนั้นมันจะถูกส่งไปยังหัวใจห้องล่างซีกขวา เลือดจากหัวใจซีกขวาด้านล่าง มันจะถูกส่งไปยังปอดเพื่อแลกเปลี่ยนเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกทิ้งไป แล้วก็รับเอาออกซิเจนเข้ามาแทนที่ เลือดที่ได้เป็นเลือดแดงที่มีออกซิเจน ต่อจากนั้นเลือดที่อยู่ภายในปอด ที่มีออกซิเจนนั้นจะถูกส่งกลับไปยังหัวใจซีกซ้ายด้านบน จากหัวใจซีกซ้ายด้านบน เลือดจะไหลสู่หัวใจห้องล่างซีกซ้าย จากหัวใจห้องล่างซีกซ้ายนี้เอง หัวใจจะทำหน้าที่ปั๊มเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อให้ร่างกายได้รับออกซิเจนและเลือดตามที่ต้องการ ในกรณีของคนที่เป็นโรคหัวใจล้มเหลวนี่นะครับ ปรากฏว่าหัวใจไม่สามารถที่จะปั๊มเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ตามปกติ ผลที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะทำให้เลือดเนี่ยไหลย้อนกลับ หรือมีเลือดดำถูกสะสมเอาไว้ภายในปอดทั้งสองข้าง นะครับ จากการมีเลือดสะสมภายในปอดในปริมาณสูงนี้เอง มันจะก่อให้เกิดมี pressure มีความดันเกิดขึ้น โดยมันจะดันเลือดที่อยู่ภายในปอดเนี่ยแหละครับ ให้เข้าไปอยู่ในถุงลมภายในปอด ภายหลังจากมีเลือดถูกดันเข้าสู่ถุงลมแล้ว มันจะทำให้ร่างกายตอบสนอง ด้วยการพยายามไอเอาเลือดที่อยู่ในถุงลมออกทิ้งไป โดยสรุป อาการไอเรื้อรัง อาจเป็นสัญญาณเตือนที่บอกให้เราได้รับทราบว่า คนที่มีอาการดังกล่าว อาจตกอยู่ในภาวะหัวใจล้มเหลวก็ได้ ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ